มีขา ตอนแรกเราเสียใจครับเพราะว่าในวัยที่เรายี่สิบกว่าเรากำลังมีเพื่อนมีฝูงอะไรเงี้ยเราไปไหนเราก็มีเพื่อนไปด้วยกันพอหลังจากนั้น ชีวิตมันเปลี่ยนคือทุกสิ่งทุกอย่างมันหายหมดเลยจากเพื่อนที่เคยคบหรือว่าญาติพี่น้องอะไรเงี้ย มันก็ ทำให้เราแบบ ไปกับเขาไม่ได้แล้วตัวคนเดียว ตอนที่ป่วยออกจากโรงพยาบาลมาแม่เป็นคนดูแลครับ เป็นคนอาบน้ำเช็ดตัวให้เพราะเราทำอะไรไม่ได้เลยนอนเป็นผู้พิการติดเตียงเลยก็หลังจากที่เป็นมาแล้วแขนนี่คือสิ่งสำคัญแล้ว มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเป็นทั้งมือทั้งขาของเรา ก็คือเราต้องใช้มันให้ชินให้ชินกับมือของเรา รักษาตัวมาเราไม่รู้สึกท้ออะไรในตอนนั้นนะครับแต่พอเราออกโรงพยาบาลมาแล้วมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน เราได้ดูทีวีเราเคยเห็น ว่าตัวเรามีขาพอเรามองทีวีแล้ว ภาพทุกอย่างที่เราเคยมี เราเห็นแล้วเราไม่อยากทำอะไรเลย ในตอนนั้นที่โดนรถชนมาขาขาดแล้วเราจะไม่คิดทำร้ายตัวเองจะไม่คิดสั้นฆ่าตัวตายหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะรักษาชีวิตที่แม่มอบให้มาให้ดีที่สุดหลังจากนั้นเราจะฟื้นฟื้นฟูตัวเองให้ดีที่สุดจะทำตัวเองให้แข็งแรงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้คนอื่นเขาทำได้และเราก็ต้องทำได้ อุปสรรคในการใช้ชีวิตตอนที่ขาขาดแล้วนอกจากการนั่งการนอนเตียงนอนสูงแค่นี้โดดขึ้นโดดลงเรายังโดดไม่ได้เลย เพราะเราไม่รู้จักวิธีใช้กำลังแขน เพราะว่าเราเคยมีขาใช่ไหมพอเรามาฝึกโดดพวกนี้เราจะทำไม่ได้ที่สูงที่ต่ำเราลำบากมาก ทุกสิ่งทุกอย่างอาบน้ำแม้กระทั่งกระโดดขึ้นรถวีลแชร์
หลังจากฝึกฝนการใช้ชีวิตครั้งใหม่ หลังสูญเสียขาทั้งสองข้าง คุณกานต์ก็เริ่มมองหาโอกาสในการสร้างรายได้ให้ตนเอง เพื่อไม่ให้เป็นภาระของใคร
เราจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ให้เป็นภาระกับคนรอบข้างพอพิการมาแล้ว เราไม่อยากให้แม่มาต้องมาเหนื่อยกับเราตอนที่เราเห็นแม่มาดูแลเรา คิดอยู่ในใจอย่างเดียวว่า เราจะต้องมีอาชีพ เพื่อดูแลแม่ให้ได้คือเราออกออกมาแล้วหลังจากที่เราเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไม่เป็นภาระเขาอีกคือเราอยู่บ้านรักษาตัวและเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อ ให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อเราจะออกมาขายของมาทำมากินใช้เวลาเป็นหนึ่งปีครับ หนึ่งปีเพื่อฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้แข็งแรงขึ้น อาชีพแรกที่เริ่มมองหาก็คือผมอยู่ในหมู่บ้านด้านหน้าหมู่บ้านเขาจะมีโรงขนมหวาน ก็เป็นพ่วงข้างเขาจะมีหลายคัน เราก็ไปเห็นเขาทุกวันเราก็ไปคุกคีเขาทุกวัน เราก็อยากจะขายขนมเหมือนเขา ก็เลยไปขอเขาไปขอลุงที่เป็นเจ้าของโรงขนมว่าเราอยากมีอาชีพตอนแรกที่เราไปขอเขาก็คิดอยู่ว่าเขาจะให้เราไหมเพราะว่าด้วยความพิการเราไปเราไปด้วยวีลแชร์เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะให้เราขายหรือเปล่า พอเขาอนุญาตให้เราขายเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณลุงคนนั้นครับ